สวัสดีนะครับ เดี๋ยวเราพามาชม LC7 นะฮะ ตัวนี้ LC 708 นะฮะ SP โอ้ย ลุยปั่นนาลอกนะฮะ เกียร์ศูนย์จัดเองฮะ ไม่กลัวนะ 85 นี่รอลากอยู่แล้ว ดู จอดสแตนบายรอแล้ว เตาห้าเลย โอ้ โอ้ ตรงนั้นที่ 85 ติดนั่นน่ะ ไปได้เฉยอะ รถนี่เหมือนคลัตช์จะหมดเนาะ โคตรเฉะนะตรงเนี้ย ผ่านไปได้เฉยอะ อ๋อ โอ้ แรง แรง ดูอะ เอาอยู่ครับแค่นี้ โอ้ มีปลาแล้วหน่อย มันจะมีปลานะเนี่ย ไอ้ตรงนั้นนะที่ M85 ติดนะ กูนี่ โอ้ แรง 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 โอ้ สุดจัดฮะ ปั่นเสร็จก็จะหว่านข้าวเลยนะ ไม่รอแล้วนะ โอ้ แรงอยู่เหมือนกันนี่ 47 SP น่ะ เอา เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ